<coughs> โอเค test test ไม่ชัดเนาะ โอเคอืม คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยเฮฮามากเท่าไหร่แต่ว่า และใช่บอกก่อนว่าครั้งนี้ก็ไม่มีสคริปต์อีกแล้ว อย่างที่รู้นะครับ ผมไม่ใช่คนที่ถูกต้องเอ่อไม่ใช่คนที่เข้ากับ การเขียนสคริปต์อ่านสคริปต์อะไรมากเท่าไหร่ เพราะงั้น เอ่อคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง เอ่อเรียกว่าอะไรดี Passion Project ที่ อยู่กับผมมาเรียกได้ว่าแทบจะทั้งชีวิต ครับ อืม ก็หลายคนก็น่าจะเห็นใน Twitter หรือว่าใน Discord ไปแล้วเนาะ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับแดดแล้วก็อนาคตของแดด มากๆ ทั้งในอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตมันสำคัญกับแดดมากๆ มันเป็น Passion Project ที่ เรียกได้ว่าเป็นฝันกลางวันที่นานที่สุดเท่าที่แดดเคย ได้ อาอยู่กับมันมา หลายปีละ มากกว่า ถึงตอนนี้ก็น่าจะ สิบ ปีได้แล้วนะครับ มันเรียกว่าโปรเจกต์ Curst X Tech ก็ สำหรับคนที่ไม่คุ้นชื่อโปรเจกต์ Curst X Tech เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้มันในการเล่าเรื่องในรูปแบบของไม่ว่าจะเป็นนิยาย มังงะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ โดยใช้ setting หรือว่าโลกจักรวาลที่ผมได้คิดขึ้นมาตลอดทั้งชีวิต แล้วก็ เนื่องจากอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้าน vtube หรือว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณ หรือว่าโอกาสอะไรก็แล้วแต่ ทั้งเรื่องพนักงานหรือว่าคนงานต่างๆ มีเหตุผลหลายปัจจัยที่ทำให้ โปรเจกต์นี้อาจจะต้อง หยุดไป ซึ่ง เรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้ อาจจะสร้างความกังวลให้กับหลายคนว่ามันจะทำให้แดดหายไปจากตรงนี้ไหม ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า สำหรับตอนนี้คง ไม่ครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการที่แดดได้มาทำ vtuber สักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็คือสิ่งที่แดดทุ่มเทให้กับมันมาทั้งชีวิตจริงๆ แล้วก็ ผมเคย สาบานกับตัวเองไว้ว่าสักวันหนึ่ง ถ้าฉันดังเมื่อไหร่ฉันจะ ทำให้ทุกคนต้องรู้จัก เรื่องนี้ให้ได้ เรื่องเกี่ยวกับ Passion Project ทุกๆอย่างที่ผมเซตมันไว้ทุกๆอย่างที่ผมจินตนาการเอาไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่จำความได้ต่อยอดพัฒนามันมาจนถึงจุดที่มันสามารถจับต้องได้ มันสามารถ สื่อสารให้กับคนทั่วไปได้สักที ก็ วันนี้ผมจะมาแนะนำพวกคนให้รู้จักกับโลกความฝันของผม Curst X Tech ใช่ Curst X Tech เนี่ย เป็นจักรวาลที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะได้ปลดปล่อยจินตนาการ ที่ ได้รับมาจากประสบการณ์จากหนังเกมหรือว่านิยายต่างๆที่เคยอ่านมาทั้งหมดนำมาดัดแปลงแล้วก็แก้ไขมันให้อยู่ในรูปแบบของตัวเอง ซึ่ง setting ของ Curst X Tech เนี่ยจะเป็นการ ดำเนินไปของโลกและจักรวาลที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของแฟนตาซีและความเป็นไซไฟวิทยาศาสตร์ ผมสามารถนำเอาเรื่องราวของเทพ หรือว่าเรื่องราวของความเป็นไปได้ทางชีวภาพต่างๆ หรือว่าสายพันธุ์พิเศษเอเลี่ยน ทุกอย่างผมสามารถนำมาแล้วก็เล่าในรูปแบบของตัวเองได้ เพื่อตีความมันใหม่ เพื่อที่จะให้นิยามของมันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาวุธทางการทหาร หรือว่าจะเป็นเรื่องการสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจ แล้วก็สร้างความเป็นสีสันให้กับจักรวาลอันนี้ ซึ่ง Curst X Tech เนี่ยเป็นเรื่องราวที่จะดำเนินไป ไม่ซ้ำในแต่ละมุมมองของตัวละครครับ โดยมุมมองหลักจะอยู่ กับมิลเล่เฟเธอร์ เป็นตัวละครหญิงที่เป็นตัวละครเอกที่จะนำเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในจักรวาล Curst X Tech เนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว ยังมีข้อมูลอีกเยอะที่ผมยังไม่สามารถใช้เวลาทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ได้ในการเล่าเรื่องทั้งหมด แต่ว่าสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะให้ความสนใจเกี่ยวกับโปรเจกต์ Passion นี้ไม่ว่ามันจะยังมีอยู่หรือเปล่า แต่ว่า ถ้าหากว่าผมได้กลับมาสานต่อเมื่อไหร่แล้วก็ ยินดีต้อนรับสู่ Curst X Tech ครับ